ต่อมาก็คือปัตติทานามัย คือการอุทิศส่วนบุญ กุศลส่วนกุศล มีวจนะถามว่า ปัตตัพพาติปัตติธรรมชาติใดที่ผู้กระทำได้ถึงแล้วธรรมชาตินั้นชื่อว่าปัตติได้แก่ทานศีลภาวนาที่เกิดขึ้นแล้วในสันดานของตน ปัตติยาทานังปัตติทานังการให้ ส่วนบุญที่ตนได้มาชื่อว่าปัตติทานะ ได้แก่ การอุทิศส่วนบุญไปให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องและสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ล่วงลับไปแล้ว โดยวัจนะ ถะดังกล่าวเป็นการแสดงโดยบุคลาธิฐานเมื่อกล่าวโดยธรรมาธิฐานแล้วแสดงว่า ปัตติงทะทันติเอเตนาติปฏิฐานัง ผู้มีใจบุญทั้งหลายย่อมได้ส่วนบุญที่ตนให้มาแก่ผู้ล่วงลับ ไปแล้วหรือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยธรรมชาตินั้นฉะนั้นธรรมชาตินั้น เป็นเหตุแห่งการให้ ชื่อว่าปัตติทาน ได้แก่เจตนาในมหากุศลติดบาท ที่เกิดขึ้นขณะตั้งใจอุทิศส่วนบุญ ปัญหามีอยู่ว่าเมื่ออุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลให้บุคคลอื่นเช่นนี้แล้วบุญนั้นจะลดน้อยถอยไปหรือไม่อันนี้ก็น่าถามใช่ไหมหลายคนก็ถาม ข้อนี้แก้ว่ามิได้ลดน้อยถอยไปแต่อย่างใดมีแต่กลับจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น มีบุญนั้นยิ่งให้ยิ่งได้ จะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นไปอีกทั้งนี้เพราะการให้บุญกุศลนั้นต่างกับการให้วัตถุ สิ่งของที่มีอยู่อุปมาเหมือนการจุดเทียนขึ้นเล่มหนึ่งแม้จะนำไปจุดต่อให้แก่ เทียนเล่มอื่นๆมีจำนวน หลายร้อยหลายพันเล่มก็ตามแสงสว่างของเทียน เล่มแรกก็มิได้หมดสิ้นไปแต่ประการใดมีแต่จะได้รับความสว่างเพิ่มมากขึ้น จากแสงเทียนที่ต่อจุดขึ้นใหม่เหล่านั้น การอุทิศส่วนบุญให้แก่บุคคลอื่นๆก็เช่นเดียวกันย่อมช่วยทำให้กุศลที่ตนได้มามีอำนาจยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกครั้งที่มีการอุทิศให้ฉันใด อืมเห็นไหมเพราะงั้นอย่าขี้เกียจให้บุญเขาเอาบุญมาฝากเลยนะบางเขาบอกโอ้ยวันนี้ฉันเรียนธรรมะมาบุญมาให้บุญมาฝากอนุโมทนานะ อันที่เจ็ดปัตตานุโมทนาใหม่มันเป็นคู่ๆกันนะ ปัตติกับปัตตาเนี่ย คือการน้อมรับส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ มีวจนะถาว่าปัตติยาอนุโมทติ ปัตตานุโมท นัง ความว่าการคล้อยตามด้วยความอิ่มใจในส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ ชื่อว่าปัตตานุโมทนา ได้แก่การอนุโมทนารับส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ คำว่าปฏิ ในปฏิทานั้น ได้แก่ส่วนบุญและส่วนบุญที่กล่าวนี้ ก็คือทาน ศีลภาวนาที่ได้ขนขวายให้เกิดขึ้นแล้วจึงอุทิศให้แก่บุคคลอื่น ส่วนปฏิ ในปัตตานุโมทนานั้นได้แก่กุศลที่เขาอุทิศให้นั้น ได้มาถึงตน แล้วโดยโดยทางวาจาและทางหนังสือ จึงมีวจนะอีกในหนึ่งว่า ปาปียตีติปฏิ แปลความว่ากุศลที่คนอื่นได้อุทิศให้ฉะนั้นนั้นชื่อว่าปฏิ การให้จะบอกด้วยวาจาก็ได้เขียนให้บอกไลน์ไปบอกได้นั่นนะเจียว ไลน์บอกเพราะได้เห็น ขอให้เขาเข้าใจว่าที่เราให้คืออะไร ปัตติงอนุโมทันติสาธุการังททันติเอเตนาติปัตตานุโมทนัง ความว่าชนทั้งหลายย่อมอนุโมทนาซึ่งบุญกุศลที่เขาอุทิศให้ โดยเปล่งวาจาสาธุ โดยเจตนานั้นฉะนั้นเจตนานั้นชื่อว่าปัตตานุโมทนาได้แก่มหากุศลเจตนาที่เกี่ยวกับการอนุโมทนาและปัตตานุโมทนาที่สมบูรณ์นั้น จะต้องได้แก่เจตนาในมหากุศลสมนัส มหากุศลมันจะมีทั้งอุเบกขาและสมนัสเห็นไหม มีสมนัสอยู่สี่สี่ดวงแล้วก็อุเบกขาอยู่สี่ดวงเขาบอกต้องสมนัสคือยินดีด้วย สมนัสแปลว่าปลื้มปิติยินดีใช่ไหมอุเบกขาแปลว่าเฉยๆมหากุศลสมนัส เห็นไหมบางเห็นไหม นั่นแหละกี่ดวง สี่ดวงข้างบน
สี่ดวงข้างบนข้างล่างเป็นอุเบกขา
อ่าครับอ่าข้างล่างเป็นอุเบกขาเขาจะเขียนอุข้างล่างเห็นไหม
แปด
อ่ามันจะมีโสกับอุเห็นไหม แถวบนจะโสโสโสหมดนะคือย่อมาจากคำว่าโสมนัส ส่วนเจตนาในมหากุศลอุเบกขาชื่อว่าเป็นปัตตานุโมทนากุศลที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าใครสาธุเขาที่เฉยๆไม่ได้กระตือรือร้นไม่ได้อิ่มใจหรอกก็เป็นอุเบกขาไม่สมบูรณ์ได้น้อย เพราะไม่ได้ไม่ได้ดีใจกับเขาไง ทั้งนี้เพราะจิตขณะนั้นขาดปิติสมนัสเห็นไหมขาดสมนัสไป มันต้องสมนัส ต่อบุญกุศลที่เขาอุทิศให้เพียงเปล่งวาจาว่าสาธุตามภาษาของตนเท่านั้นภาษาของเราก็ได้นะโอ้ดีใจด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะก็ได้การอนุโมทนาที่เป็นปัตตานุโมทนากุศลอย่างสมบูรณ์จึงต้องมี จิตประกอบด้วยความปิติโสมนัสและยิ่งประกอบด้วยญาณปัญญา ด้วยแล้ว ก็จะเป็นปัตตานุโมทนากุศลอย่างประเสริฐยิ่ง คือต้องประกอบด้วยปัญญาด้วย เพราะในมหากุศลเนี่ยมันจะมีญาณสัมปยุตอยู่สี่ดวง เห็นไหมเห็นสี่ดวงสี่ดวงหน้าแปดดวงนั่นแหละเขาว่ากุศลญาณสัมปยุตถ้าสี่ดวงหลัง แบ่งตรงกลางเลยสี่ดวงหลังเนี่ยเป็นญาณวิปยุต เดี๋ยวจำแนกให้กันได้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะบางเอ้ยห่วงบางคนเดียวแค่นั้นแหละ หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ ไอเนี้ยเขาเรียกว่ามหา กุศล
สอง
อีก
สิบแปด
แปดแปดนะ เนี่ยแปดแปดดวงนี้ถ้านี้เขาจะเขียนอย่างนี้โสอันนี้ก็ว่าโสโสหมดเลยแถวนี้นะ โสเห็นไหมโส โส อันนี้ก็คืออุ
โอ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 
อ่าอุอุ อุตะกี้เขาบอกว่าถ้าสมนัตต้องมีสี่ดวงบน ถ้าเฉยๆคือดวงล่างตะกี้บอกว่าแบ่งครึ่งตรงกลางเลยชื่อ
อุ
ไอ้นี้
อุเบกขา
ฝั่งนี้ไม่อุและอุอุอุขีดอย่างนี้ ข้างล่างเป็นอุข้างบนเป็นโสถ้าขีดตรงกลางอย่างนี้มันจะเป็นสัมตัวนี้จะเป็นสัมทันทีเห็นไหม สัม สัมเห็นไหมเห็นสัมไหม
เป็นค่ะ
อันนี้ก็สัมด้วยสัมแต่มันเป็นอุไง อันนี้ก็เป็นสัม แต่ฝั่งนี้ไม่มีสัมเลยนะจะเป็นอะไร
สัง
เป็นวิ
วิปะ
ฮะ
วิ วิปยุต
วิบ เป็นวิบเป็นวิบหมดเลย
วิปะเป็นอัปปะ
วิบนี่คือไม่มีปัญญา สัมปยุตนี่มีปัญญา พวกนี้วิปยุตแปลว่าปราศจากปัญญาสี่ดวงนี้ไม่มีปัญญานะ มีทางนี้ตะกี้ก็บอกว่าประกอบด้วยปัญญาแสดงเขาเจาะจงเอาแค่นี้แหละสี่ดวงหน้านี่มีปัญญาเข้าสัมปยุต วิบไม่มีปัญญา เห็นไหมแล้วมีอะไรอีกในวงกลมมีอะไรอีก
ปะสัง
ปะ ข้างหน้ามีปะเห็นไหม มีอาคสะไม่เหรอ
ค่ะ
อาอา
ค่ะ
อา
สัง
อาสะมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยอยู่แค่นี้เองอาสะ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 อย่างนี้เลยนะ
มันต้อง
มันจะสลับดวงถ้าอาสะอาสะนะ
เออหลวงพ่อต้อง ต้องสองดวงแรกกับสองดวงหลัง
สามสามสามนะ
ค่ะ ที่มันสามสามมันต้องสองดวงแรกกับสองดวงหลังอะค่ะ
อ่านี่ดูนี่ใหญ่ดี
ใช่
อันนี้สัม
สองดวงแรก
อันนี้ก็สัม
ค่ะ คู่แรกเนี่ยสาม แล้วก็คู่หลังก็สาม
อ่า
คู่หลังวิ
สัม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 ผิดตรงไหนเนี่ยวิผิดตรงไหน
ข้างล่างมันเป็นอากาศ ใช่ไหม
ไม่ได้เอาอาซะหน่อยคุยเรื่อง ไอ้อาสังกับสสังไม่ได้เอามาอธิบายให้เรา
อ๋อเอาสามไม่เอาอะนะเอาสาม
เอาสัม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 สี่ดวงหน้าเห็นไหมวิบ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 ตรงไหนผิด
เอาสามหน้า อ๋อหนูเข้าใจตรงนั้นนะว่ามันมีอะ
ตรงนี้ยังไม่อธิบายเลย
ยังไม่เรียนไม่เคยไม่
อาสะ อาสะสะสะไม่ได้อธิบายเออ
อ่าน
เพราะกลัวเราจะงง
อ่าเรียน
เออเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเราเอาเฉพาะที่มาใช้ใช้เท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่สอนเท่านั้น และตัวเลขเยอะแยะหลวงพ่อก็ไม่ได้สอนเห็นไหมบางมีตัวเลขด้วยนะมันยังไม่สอนหรอกถ้าสอนงงกว่านี้อีก
นี่ก็เลิกไปแล้วมาทำใหม่ลืม
อ่า
ต้องต้องเรียนช่วงเข้าพรรษา
เข้าพรรษา
ที่ไปเรียนแล้วเรามาสอนน้อง
ถ้าในพรรษาต้องเรียนทุกวันจะไหวเหรออภิธรรมถ้าไม่เรียนทุกวันนะยิ่งลืมง่ายถ้าต่อต่อต่อกันเนี่ยมันจะมันจะเข้าใจต่อเนื่องต่อเนื่อง
ๆไอ้ท่อง
เออบางทีต้องท่องด้วยต้องจำให้ขึ้นใจ นักเรียนเขาโอ้โหโสมนาจาคาตังทิฏฐิคาตาสัมปยุตตังอสังขาริกังจิตที่เกิดขึ้น
ตอนที่
เขาท่องขึมเลยนะจำให้ได้หมดเลยร้อยยี่สิบเอ็ดดวงก็จำชื่อมันได้หมด
ตอนที่ ค่ะ
เห็นไหม
ตอนที่ที่เรียนกับมหาสิงห์ที่โบสถ์น่ะ
อ่าใช่ใช่
พระมหาให้ออกไปอ่านบนกระดาน
ที่ดวงด้วยใช่ไหม
ที่ดู อ่านไปได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ่าใหม่ๆก็อย่างนี้แหละชี้ผิดชี้ถูกแต่นานๆไปจะซึมซึมไปสามวันเจ็ดวันคราวนี้เป๊ะเลย
ย้ายเก่งมาก
ยายโอดใช่ไหมอ่า ยายโอดอเล็กด้วยไหม
อะไรไม่ได้มา
อ่ารุ่นนั้นเนาะ
ไอ้หน่อยไอ้หน่อย
ไอ้หน่อยใช่ไหม
ไอ้หน่อยป้าไม้อะไร
อ๋อรุ่นนั้น
แอนชีแอนใช่ไหมที่นั้นโยมไม่ได้เรียนไม่ชีแอลนั่นเรียน
โอ้ใช่ อ่า
โยมไม่ได้เรียน
ก็ล้มหายตายไปหลายคน
แอนด้วย
แอนก็ตายไปแล้ว ไอ้หน่อยหายไปไหนหน่อย เออที่ยังก็สนเรียนนะสนใจเรียนอ้าวต่อต่อ หน้าไหนบัง
หน้านี้แหละ
อืมหน้านี้เลยนะ
สองร้อยแปด
สองร้อยแปดสี่
ใช่หรือ
ประเสริฐนะ
แปดสี่
การอนุโมทนาส่วนบุญที่ไม่ได้ชื่อว่าปัตตานุโมทนากุศลโดยตรง การอนุโมทนาส่วนบุญที่ผู้กระผู้กระทำไม่ได้บอกกล่าวอุทิศส่วนบุญนั้นให้ แต่ประการใดแต่เมื่อบุคคลใดเห็นผู้อื่นกำลังทำกุศลอยู่เขาไม่ให้เขาไม่ได้บอกนะแต่เราเห็นเขาทำ มีการบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนาหรือ เห็นปูชนียสถานวัตถุก่อสร้างที่จารึกชื่อผู้สร้าง อุทิศส่วนอุทิศถวายแก่ ก็เกิดปิติสมนัตและเปล่งวาจาอนุโมทนาเหล่านี้ได้ชื่อว่า
เป็นปัจ
เป็นปัตตานุโมทนาโดยตรง หรือประกาศชื่อผู้บริจาคจตุปัจจัย เชิญชวนให้ผู้ฟัง ทั้งหลายร่วมบุญร่วมอนุโมทนาก็
อนุโม
ไม่ชื่อว่าเป็นปัตตานุโมทนา กุศลโดยตรงเช่นเดียวกัน เพียงเป็นเพียงโดยอนุโลมเท่านั้นส่วนการอนุโมทนาที่เป็นปัตตานุโมทนาโดยตรงนั้น ได้แก่บุญกุศลที่ผู้กระทำได้นำมาบอกกล่าวอุทิศให้การอนุโมทนาส่วนบุญ ที่เจ้าของบอกกล่าวอุทิศให้จึงจัดได้ว่าเป็นปัตตานุโมทนาโดยตรง เราเห็นก็ทำดีแล้วก็โอ้สาธุด้วยมันก็ได้โดยอ้อมไม่ได้โดยตรงเขาไม่ได้โดยตรงแต่เราขอแบ่งนี่นะ
ไม่ได้อย่างนี้กับที่เขาให้โดยตรงอย่างไหนมันได้ผลพอๆกันไหม
โอ้ยมันก็ได้โดยตรงเลยพอกว่าอย่างเห็นโยมบ๊วยเขาทำลานโพนะแล้วก็โอ้สวยจังเลยสาธุนะ เราสาธุเนี่ยสาธุกับโยมบ๊วยก็ได้ด้วยหรือสาธุเพราะโอ้ยลานโพสมควรที่จะทำสวยๆอย่างนี้แหละเราก็ได้ด้วยมันอยู่ที่ว่าคนที่กล่าวคนที่อนุโมทนานั้นมีปัญญามากน้อยขนาดไหน
มีจิตโสมนัส
อ่ามีจิตสมนัสปไหนเขามีปัญญาด้วยนะ บางคนก็บอกว่าสร้างอะไรเยอะแยะใหญ่โตแม่เสียดายตังค์ก็มีนะใช่ไหม ทำอะไรก็ไปทำซะใหญ่โตสวยเกินไปอีกสร้างศาลายัง ราคาเท่านี้จะสวยกว่านี้อีกไปสร้างทำไมลานโพแม่ ตำหนิเราอีกก็มีนะพวกนี้ไม่ได้บุญหรอกเขาปัญญาเขาน้อยเราจะไปโกรธเขาไม่ได้ เขามีปัญญาแค่นั้นมีมีการศึกษาแค่นั้นมีปริยัติแค่นั้นเข้าใจหลักบุญกุศลเท่านั้นเขาก็ได้แค่นั้นแหละ บางคนฉันก็อยากจะทำเหมือนกันแหละแต่ถ้าเห็นอย่างนี้ฉันไม่ทำหรอกก็มีใช่ไหม อืม
คนประเภทนี้ก็มี
เออประเภทก็มีอืมแล้วไอ้ถึงว่ามันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจบุญขนาดไหน การแผ่ส่วนบุญปฏิ
การแผ่ส่วนบุญปัตติคือส่วนบุญที่เขาแผ่ให้นั้นมีสองประการ หนึ่ง ส่วนบุญที่เขาแผ่ให้โดยเจาะจง สอง ส่วนบุญที่เขาแผ่ให้โดยไม่เจาะจง การแผ่ส่วนบุญทั้งสองประการนี้ ผู้ที่ได้รับส่วนบุญชนิดที่เขาแผ่ให้โดยเจาะจง เมื่อเปล่งวาจารับส่วนบุญนั้นว่าสาธุแล้ว ก็ได้รับผลทันที สำหรับการแผ่ส่วนบุญชนิดที่เขาแผ่ให้โดยไม่เจาะจง ก็ตามอานิสงส์แห่งการอนุโมทนาส่วนบุญชนิดที่เขาอุทิศให้ไม่เจาะจงนี้ย่อมไม่สูญหายไปไหน เมื่อได้รับส่วนบุญชนิดที่ ที่เป็น อุทิศ สิกปติเวลาใดเวลานั้น การอนุโมทนาชนิดที่เป็น อนุ ทิสิกปติก็เข้าอุดหนุนส่งเสริมการอนุโมทนาส่วนบุญที่เป็น
อุทิศสิกะ
อุทิศสิกปติให้มีกำลังกล้าแข็งยิ่งขึ้นในทันทีทันใด การอุทิศส่วนบุญที่กล่าวแล้วนี้มุ่งหมายถึงการอุทิศส่วนบุญให้แก่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นได้ไปเกิดเป็นปรทัตตุปชีวิกเปรต วิปาติกะอสุรา
คือ วินิปาติกะอสุราเวมานิกะเปรต
และ
ปารทัตตุปะชีวิกะเปรตอย่างเงี้ยอ่านชัดๆจะได้จะได้เคยลิ้นนะจะได้จำได้
สำหรับในหมู่มนุษย์ด้วยกันก็มีการอนุโมทนาส่วนบุญ ที่เป็นอุทิศสิกปติหรืออนุอนุทิ สิก ปติได้เหมือนกัน แต่ผลที่ได้รับนั้นไม่ใช่เป็นที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้หรืออาหารการกิน เหมือนกับที่พวกเปรตได้รับไม่ คงเป็นแต่เพียงการได้รับความนิยมชมชอบว่าเป็นคนใจดี เป็นที่รักของปวงชนทั้งปวง และตนเองก็ได้รับผลที่เป็นความสุขกายสบายใจไม่เดือดร้อนเท่านั้น แปด ธรรมสวนะ คือการฟังธรรม มีวจนะ มี มีวจนัตถะแสดงว่า ธัมมัง
สุนันติเอเตนาติ
สุนันติเอเตนาติ
ธัมมัสสวนัง
ธัมมัสสวนัง แปลความว่าชนทั้งหลายย่อมฟังธรรมตามธรรมชาตินั้น ฉะนั้น ธรรมชาติที่เป็นเหตุแห่งการฟังธรรมนั้นชื่อว่าธรรมัสสวนะ ได้แก่เจตนาในมหากุศลจิต ตุปบา
ตุปบาท
ตุปบาทที่มีโยนิโสมนสิการเป็นประธาน ในอภิธรรมมัตถวิภาวินีฎีกา แปลความว่าการตั้งใจฟังวิชาการต่างๆที่ไม่มีโทษก็สงเคราะห์เข้าในธรรมสวนกุศลได้ทั้งสิ้น การฟังธรรมมีสองประการคือ หนึ่ง การฟังธรรมเพื่อให้ชนทั้งหลายชื่นชมว่า เป็นผู้มีศรัทธาได้แก่การฟังธรรมที่ปรารภว่าเมื่อเราได้ฟังธรรมเสมอๆชนทั้งหลายจะพากันนิยมชมชื่นว่าเราเป็นผู้มีใจดีมีศรัทธา การฟังธรรมชนิดนี้เป็นธรรมสวนกุศลที่ไม่แท้จริง เพราะเจือด้วยกิเลสย่อมมีผลน้อย มีอานิสงส์น้อย การฟังธรรม สอง การฟังธรรมเพื่อให้จิตใจอ่อน โดยมีสติปัญญารู้จักบาปบุญคุณโทษ
ประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์
ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ ทำให้จิตใจเบิกบานแจ่มใส เลิกละความเคยชินที่เป็นโทษเสียได้ การฟังธรรมชนิดนี้ เป็นธรรมสวนกุศลอย่างแท้จริง มีผลมาก มีอานิสงส์มาก
โยมจิ๋วฟังธรรมประเภทไหน ประเภทหนึ่งหรือประเภทสอง ฮะ ประเภทสองหรือประเภทหนึ่ง
จะหลับแล้วนะ
อ๋อจะหลับนะ โยมบางประเภทไหนฟังธรรมทุกวันนี้
ประเภทสองค่ะ
ประเภทสองนะเออฟังเพื่อ เพิ่มเติมสติปัญญาให้จิตใจของเราแยกแยะบุญบาปเป็นยังไงเอามาใช้มาอันนี้ได้ อ่าถ้าเป็นฟังธรรมที่ไม่มีโทษถ้าฟังเพื่อเออฉันอยู่ใกล้วัดฉันไปเขาจะได้เห็นว่าฉันนี่เป็นคนวัดคนวาเป็นคนมีศรัทธาธรรมะธรรมโมเนี่ยพวกนี้อานิสงส์น้อยสักแต่ว่า อ่าต่อธรรมเทศนาทีนี้
เก้า ธรรมเทศนาคือการแสดงธรรม มีวจนัตถะแสดงว่าธัมมังเทเส ติเอตายาติ ธัมมเทศนา แปลความว่าชนทั้งหลายย่อมแสดง สอนพระธรรมโดยธรรมชาตินั้น ฉะนั้นธรรมชาติที่เป็นเหตุแห่งการสอนพระธรรมนั้นชื่อว่าธรรมเทศนา เทศนาได้แก่เจตนาที่ในมหากุศลจิตตุปบาทที่มีโยนิโสมนสิการเป็นประธาน ในอภิธรรมมัตถวินีฎีกาแสดงไว้ว่า นิรวัชชวิชาธิอุป ทิสนเจตนาปิเอตัง
เอตเถวะสังกหัง
เอ เอเถวะสังคหัง คัจฉติ แปลความว่าเจตนาที่เป็นเหตุแห่งการแนะนำชี้แจงวิชาการต่างๆ ที่ไม่มีโทษก็สงเคราะห์เข้าในธรรมเทศนานี้ได้เหมือนกัน วิชาที่ไม่มีโทษเช่น สิปปายตนะวิชาได้แก่วิชาขี่ช้างขี่ม้าและขับรถเป็นต้น กัมมายตนะวิชาได้แก่วิชากสิกรรม พาณิชยกรรม อุตสาหกรรม และหัตถกรรมเป็นต้น วิชาฐานวิชา ได้แก่วิชาเศรษฐศาสตร์ ดาราศาสตร์ โหราศาสตร์ แพทยศาสตร์ และไสยศาสตร์ เป็นต้น การสอนวิชาต่างๆดังกล่าวเหล่านี้ พระภิกษุสามเณรทั้งหลายสอนไม่ได้ มีโทษต้องอาบัติ เพราะมิใช่เป็นธุระในพุทธศาสนา คือคันถธุระและวิปัสสนาธุระ เพียงแต่เป็นวิชาชีพที่ไม่มีโทษสำหรับคฤหัสถ์เท่านั้น แสดงธรรมเทศนากุศลที่มีอานิสงส์มากและน้อย ธรรมเทศนากุศลที่มีอานิสงส์มากได้แก่ ผู้แสดงธรรมด้วยใจบริสุทธิ์ มิได้หวังลาภสักการะยศสิโลกะแต่อย่างใด มุ่งแต่ผู้ฟังได้รับประโยชน์ ความรู้ความเข้าใจในเหตุและผลอย่างเดียว การแสดงธรรมอย่างนี้จัดเป็นธรรมเทศนากุศลที่แท้จริงและมีอานิสงส์มาก ดังอัฏฐสารินีอรรถกถาแสดงว่า เอโกอัตโน ปะคุณังธัมมังอัป ปัตอปัจจา สิมมาโนวิมุต ตายะตนะสี สีเสนะปเรสังเทเสติอิทังเทสนามยังปุญญกิริยาวัตถุนามะ แปลความว่าผู้หนึ่งผู้ใดแสดงธรรมแก่ชนทั้งหลายด้วยความรู้ความชำนาญของตน โดยไม่มีมุ่งหวังในลาภยศแต่อย่างใด มุ่งมั่นแต่จะทำให้สำเร็จอรหัตผลแต่อย่างเดียว การแสดงธรรมอย่างนี้ได้ชื่อว่าบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยธรรมเทศนามัยกุศล ส่วนธรรมเทศนากุศลที่มีอานิสงส์น้อยได้แก่ผู้แสดงธรรมด้วยใจที่ไม่บริสุทธิ์ โดยมุ่งหวังในลาภสักการะยศสิโลกะ พร้อมทั้งจิตคิดด้วยว่าจะให้ชนทั้งหลายได้รู้ว่า ตนนี้เป็นครู อาจารย์ชั้นมธรรม อาจารย์ชั้นพระธรรมกถึก การแสดงธรรมอย่างนี้จัดเป็นธรรมเทศนากุศลที่ไม่แท้ไม่ถูก มีอานิสงส์น้อย ดังแสดงไว้ในอัฏฐสารินีอรรถกถาว่า เอโกเอวัง มังธัมมกถิโกติ ชานิ สันตีติ อิจฉายะทัตตวาลาภะ รุโก เห เหตุวา
ถูก
อุตวา เทเสติตังนะ
มหพลังโหติ
พลังโหติ แปลความว่าผู้ใดผู้หนึ่งแสดงธรรมด้วยใจไม่บริสุทธิ์ โดยปรารภในใจว่าชนทั้งหลายจะได้รู้จักเราว่าเราเป็นธรรมกถึก ทั้งหวังอยู่ในลาภ การแสดงธรรมอย่างนี้มีผลน้อย มีอานิสงส์น้อย ไม่ไพบูลย์